แม่ชมขอฝั่งนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับโอ๊ยแค่นั้นนะโอเคเลยครับ ขอบคุณคร
ขอกล้อังนี้ค่ะ
บ
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามค่ะ
เอาละครับขอกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับโดยเฉพาะยิ่งเลยนะครับท่านผู้บริหารของบริษัท Simple Foods จำกัดด้วยนะครับพี่น้องสื่อมวลชนอินฟลูเอนเซอร์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมวิทย์สิทธิเวคินนะครับในนามของ หนึ่งสามเจ็ด Degrees นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งานในวันนี้เป็นการเปิดตัว หนึ่งสามเจ็ด Degrees มีที่มาจากอะไรและทำไมถึงได้เลือกคิดว่าเอ๊ะการที่มี Almond Milk เป็นสิ่งที่น่าสนใจด้วยเราเริ่มต้นนะครับจากผู้ที่เป็นผู้ก่อตั้งนะครับเราก็เป็นกรรมการผู้จัดการนะครับของแบรนด์ก็คือคุณอริสาอารามวัฒนานนท์ท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับท่านบอกจะดีเหมือนกันแล้วก็เริ่มต้นครับเอาแอลมอนด์นี่แหละครับเอาลองมาสกัดออกมาเป็นนมเริ่มต้นทำออกมาปั๊บเรียกแบบนี้แล้วกันเหมือนดราฟที่หนึ่งนะออกมาปั๊บแบบนี้พัฒนาขึ้นไปพัฒนาขึ้นมาจนคิดว่าหลายอย่างลงตัวแล้ว
You gotta lock down, you know that I got it. You gotta lock down. I'm okay, I'm in the first place, it's okay.
และนี่คือพรีเซนเตอร์ของ หนึ่งสามเจ็ด ดีกรี สิบเอ็ด กรัม High Protein Almond Milk คุณชมพู่อารยาเอฮาเกตครับคุณชมพู่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวิทย์แล้วก็สวัสดีทุกท่านจริงๆตั้งแต่เริ่มสนใจ ที่จะกินดีนะเริ่มสนใจที่จะ
อืม
เนาะ concern นิดนึงว่าเอาอะไรใส่เข้าไปในร่างกายอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มมองหา choice ที่เรา consider ว่ามันเป็นแบบ healthy choice อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็เห็นตอนนั้น
อืม
หนึ่งสามเจ็ด ก็อยู่ในท้องตลาดตอนนั้นจริงๆก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำการตลาดมากมายเลยนะคะแต่ว่าก็ก็เป็นเป็นสิ่งเป็น choice แรกๆที่เราเลือกดื่มตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ
นะครับมาถามนิดนึงครับว่าทำไมถึงคิดว่านมที่เป็นนมอัลมอนด์ซึ่งเป็น plant based เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีต่อสุขภาพเราครับ
เออจริงๆชมว่าเรื่องของ แหล่งโปรตีนที่มาจาก ทั้งพืชแล้วก็ทั้งสัตว์เนี่ยค่ะจริงๆตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ controversial นะในในในโลกของเอ่อ พวกสาย healthy อะไรเงี้ยค่ะก็สายที่แบบว่า สุดโต่งไปทาง plant ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งส่วนสายที่ไปทางแบบ animal base อะไรเงี้ยเขาก็จะอีกแบบหนึ่งชมว่าเอาเป็นทางสายกลางดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรที่มัน proof แบบให้มันแบบว่าชี้ขาดกันไปเลยอะไรเงี้ยค่ะชมว่าก็ก็ทางสายกลางแล้วก็เชื่อว่าแน่นอนโปรตีนเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญมากๆนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอายุอานามประมาณนี้แล้วก็เรียกว่ามวลกล้ามเนื้อก็ลดลงทุกปีก็เลยยิ่งต้องโฟกัสกับการ ให้โปรตีนให้กับร่างกายแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง balance ด้วยว่าโปรตีนก็ต้องมีหลากหลายที่มาค่ะทั้งจากฝั่ง animal base แล้วก็จากฝั่ง plant base ค่ะคนที่ track โปรตีนอย่างบ้าคลั่งอย่างชม ก็จะรู้แล้วว่าโอเคอย่างน้อยกล่องเนี้ยวันเนี้ยฉันได้แล้วสิบเอ็ดกรัมแน่นอนเป็นเป็นโปรตีนคุณภาพดีสิบเอ็ดกรัมอะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้แหละค่ะที่คิดว่าน่าจะเอ่อน่าจะเป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากเอ่อเวอร์ชันเก่าทีเนี้ยถ้าให้เทียบกับ โปรตีนที่เป็น drink แบบอื่นอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็เป็นสายออกกำลังกายเนาะชมเชื่อว่าคนที่เข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยทุกๆคนก็ต้องเคยแบบ ก็ต้องเคยแบบเข้าตามร้านสะดวกซื้อแล้วก็หยิบเครื่องดื่มที่มีโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยมามาดื่มอะไรเงี้ยกันบ้างชมรู้สึกว่าอันเนี้ยจุดเด่นของเขานะก็คือว่าเขาไม่เหนียว อ่าคือมันจะไม่มีส่วนมากแบบเครื่องดื่มที่เป็น high protein เนี่ยค่ะมันจะมี consistency ที่มันค่อนข้างจะหนาเหนียวแล้วก็มี
มันหนืดหนืดหน่อยป่ะเออ
ใช่แล้วก็จะมีความ เอ่อ product line ใหม่นะคะของทาง หนึ่งสามเจ็ด degrees นะคะ เป็น สิบเอ็ด กรัม High Protein Almond Milk ค่ะ ก็โปรตีนเป็นสารอาหารที่สำคัญแล้วก็จำเป็นสำหรับทุกๆคนนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะผู้หญิงวัย สี่สิบ up เนี่ยนะคะ มวลกล้ามเนื้อเราจะลดลงทุกๆปีนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อควรจะบริโภคโปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวันค่ะ เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้ควบคู่กับการออกกำลังกายค่ะค่ะ
พอพูดถึงนมอัลมอนด์แล้วหลายคนถามว่าเอานำไปทำอะไรนอกจากกินได้ผู้ชม
อ๋อ จริงๆ ถ้าจะให้สะดวกที่สุดเลยนะ ก็คือเจาะแล้วก็ดูดเลย อันเนี้ยค่ะ ก็คือสะดวกที่สุดพกพาง่ายนะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้ไม่เสียนะคะ แล้วก็สามารถเก็บไว้โดยที่ไม่แช่ตู้เย็นได้ตั้งปีหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะเอาไปเอ่อพลิกแพลงทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ผสมกับเครื่องดื่มที่ดื่มเป็นประจำก็ได้ เช่นเอาไปชงชาเขียว หรือว่าจะไปชงกาแฟก็ได้ หรือว่าจะเอาไปพลิกแพลงทำเป็นเมนูใส่ไข่เจียว ใส่ไข่คนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ง่ายๆค่ะ
ชมเคยทำไหมไอ้เมนูแบบนั้นที่ใส่ไข่เจียวใส่ไข่คน
เคยค่ะ เพราะว่าที่บ้านมีเยอะมีเป็นลัง <laughs> เขาส่งมาให้ <laughs> ก็จะใช้ค่ะ ใช่
ที่นี่มันเป็นนมทางเลือกเลยใช่ไหมพี่ชมเพราะว่ามัน
ใช่ค่ะ ก็เอ่อสำหรับคนที่แพ้นมวัว จริงๆชมว่าถ้าคนที่แพ้นมวัวอยู่แล้วอ่ะก็จะค่อนข้างรู้จักพวกนมทางเลือกที่เป็น plant based อยู่แล้ว แต่ว่าเอ่อไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนที่แพ้นมวัว ชมก็ไม่ได้แพ้นมวัวนะคะ แต่ว่าก็คิดว่า อย่างที่เมื่อกี้พูดไปบนเวทีว่า เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างจะมีกระแสที่ว่า ฝั่งที่เป็น plant based ก็จะบอกว่าโอ๊ยโปรตีนจากพืชดีกินพืชดี ส่วนฝั่งที่เป็น animal based มากๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่า โอ๊ยต้องนมวัวสิต้องเนื้อสัตว์สิอะไรเงี้ยเราเป็นทางสายกลางเนาะเราก็เรียกว่า ให้สารอาหารของเราเนี่ยมาจากแหล่งอาหารที่หลากหลายทั้งจากฝั่งที่เป็นพืชแล้วก็จากฝั่งที่เป็นสัตว์อย่างเงี้ยค่ะก็ก็คิดว่าก็จะจะได้ balance เพราะว่าจริงๆแล้วอะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีทั้งนั้นเลย
ค่ะถ้าอย่างโปรตีนก็เหมาะกับผู้ผู้หญิงเลยเนาะสำหรับการดูแลสุขภาพโดยตรง
ถูกต้องก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยค่ะว่ามวลกล้ามเนื้อเรามันจะลดลงทุกๆปีเมื่อเราอายุมากขึ้นถามว่ามวลกล้ามเนื้อมันลดลงมันมีผลยังไงกับชีวิตเราเหี่ยวค่ะ นะคะ <laughs> เหี่ยวค่ะแล้วก็แก่เนาะเออแล้วก็พอเราไม่ไม่มีกล้ามเนื้อมันก็คือไม่มี power ไม่มีเรี่ยวแรงเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเคลื่อนไหวแบบ คนแก่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือการรักษาไว้ซึ่งซึ่งมวลกล้ามเนื้อทั้งการออกกำลังกายแล้วก็การบริโภคโปรตีนอย่างเพียงพอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆค่ะ
ให้คุณฝากนิดนึงครับสำหรับผลิตภัณฑ์
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเอ่อ product ใหม่นะคะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสายออกกำลังกายนะคะ เอ่อเป็น สายไหนก็รับประทานได้เพราะว่าอย่างที่บอกโปรตีนจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตค่ะ